大丈夫ですよ、ルピニアと。あなた自身の力なら。
ตีเวียผู้กันทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับกอมนะครับในรายการ HardtobTV อยู่กับเรือ L'aventurier นะครับกลับมาที่ tier 8รอบนะอุ้ย อย่างที่บอกว่าผมชอบ tier 8มากเพราะว่ามีความหลากหลายที่เยอะความหลากหลายในที่นี้คือเทคทีส่วนใหญ่เขาจะอยู่ตรงนี้เนาะอะไรแบบแยกสายกันแบบเต็มที่เขาอยู่ตรงนี้แล้วก็มีพวกพรีเมียมอะไรเงี้ยเขาอยู่ตรงนี้ tier 7 tier 8อะไรเงี้ย tier 9เนาะ ซึ่ง tier 10 11เนี่ยมันเวอร์มันเวอร์เลยแบบไม่มีตัวตนบ้างมีตัวตนบ้างบูปินอะไรไม่เคยถูกสร้างมีแค่แพนอะไรเงี้ยมันเลยแบบ ทำให้ดูเป็นเวอร์ไปเลย ก็เลยนะ โอเคครับมาเช็ครายชื่อก่อนนะครับทีมนะครับมี Aircraft Carrier เรือบรรทุกเครื่องบินทีมละ1ลำ Battleship เรือประจำบานทีมละ5ลำ Cruiser เรือลาดตระเวนทีมละ3ลำ Destroyer เรือพิฆาตทีมละ2ลำและ Submarine เรือดำน้ำทีมละ1ลำครับทั้งหมดเป็น ไม่ใช่ทั้งหมดสิ จะมี tier 7 8และ9นะห้องนี้เป็นห้อง tier 8นะครับเพราะว่า tier 7กับ7กับ9เนี่ยหลุดมาแค่อย่างละ1ลำเอง โอเคนะและช่วงนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงที่ อิปิลังกานี่คือ เต็มเซิร์ฟเลย เป็นช่วงที่ เนี่ยคลิปนี้เป็นช่วงที่อิปิลังกาอยู่เต็มกระจายเต็มเซิร์ฟเลยนะ
All stations requesting fire on the designated target.
阿拉斯 ก้านะมานะเราค่อยๆ เก็บออกนะ จะสังเกตครับว่า阿拉斯ก้าอยู่ที่ A นะ Division A นะครับจะมีอาคิสกิกับ L'aventurier นะอันนี้เป็นอันตรายเลยจุดอันตรายมากนะ ปล่อยดัก1ดัก2ครับเดี๋ยวดักอีกหนึ่งนะโดนเรดาร์ครับผม แล่นด้วยความเร็วเต็มที่ครับ
Engine boost activated.
Engine Boost ครับ นี่เลยนะ Damage Control ครับผม เดี๋ยวติดเข่านะ
Problem solved, sir.
ปัญหาละ จริงๆถ้าพุ่งตรงไปได้ก็ถูกแหละแต่
まだ
ลืมดูนะ
負けるわけには。
ใช้ภูเขาบังไว้ก่อนครับ
でも、どうすれば。
เดินหน้าเลี้ยวซ้ายนะ
まだ
โดนระดมหนักเลยนะ
負けるわけには。
เรดาร์หมดแล้วทำให้เราได้เอาตัวรอดได้อยู่แต่ก็ยังโดนอยู่ครับ
でも、どうすれば。
ถอยหนีเลยนะ แย่เลยนะเมื่อกี้แย่มากนะครับ ต่อไปดูโดนหนึ่งนะ น่าจะ阿拉สก้านะครับ
All stations retreat. I need help.
ทีมเรา น้อยเกินไปนะครับ
Engine boost deactivated.
มีทั้งโมนาดและก็บายานนะครับ แค่นั้นเอง阿拉สก้าบุกเข้ามานะ เฮ้ย阿拉สก้าไม่โดนตอร์ปิโดนะ สังเกตจาก hit point นะบนด้านบนนะครับ ว่าตัวมันคงที่ ตอนที่แบบยังไม่โดนเห็นกับจุดแดงขึ้นกับจุดแดง ยังไม่ขึ้นนะ hit point เท่ากันเลย เมนส์นะครับโดนปิดไปนะ เจออาคิสกิ ด้านหนีนะ เราสู้ไม่ได้ครับ คือเราโดนหนักตั้งแต่ตอนต้นเกมอะเหมือนแบบปิดเราเลยอะ ไปตอร์ปิโดดักอาคิสกินะ ถ้ายังรอดแล้วโดนก็คือได้เปรียบเรา ทำไมก็ไม่เป็นไรครับ บินาก้าปิดไปนะ
Good show.
ลาเวนเจอร์ นี่เอง ลาเวนเจอร์โดนต่อเราจริงๆครับ ไม่โดนนะ โอ้โห ถ้าเมื่อกี้โดนอีกเนี่ยคือแบบเดี๋ยวนะ เรดาร์จาก阿拉สก้านะ
Concentrate fire on the enemy warship.
อันนี้ปัญหาหน่อยครับ ขอรู้ตำแหน่งเรานะ
Engine boost activated.
Engine Boost ครับ ด้านหนีนะ เต็มที่นะ พีลังก้าของเราโดนปิดไปครับผม กระสุนจัดเทียปิสมานะ บายะปิด阿拉สก้าไปได้นะเดวัชติกสไตล์เลยนะ
Attention, reporting the target position.
แจ้งเตือนให้เพื่อนช่วยนะ สักลำก็ได้ครับ ปิงปิงไปครับ โดนเห็นนะ เปิด AA ครับผม
Engine boost deactivated.
เบลเลอร์เสียหายครับผม Damage control นะแล่นด้วยความเร็วเต็มที่ครับผม Full speed ครับ
Problem solved, sir.
แล่นหนีนะ
Attention, reporting the target position.
ทางเราได้เปรียบ site A นะ แล้วก็ ทางฝ่ายตรงข้ามนี่คือ Kansas กับ Enterprise หนีเลยนะ คือทาง site C เนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะปิดได้นะ คือได้เปรียบนะ แต่เขาก็ เรียกว่า ปิดกินไม่ลงนะ ตำแหน่งดีครับสำหรับตอร์ปิโดเซอร์ไพรส์นะ รอแป๊บหนึ่งครับผม ปล่อยตอร์ปิโดดัก อิมปิลังกานะครับ อิมปิลังกาปิด บายะไปได้นะ
Engine boost activated.
Engine Boost ครับผมตอร์ปิโดซาโวแรกไม่โดนนะ ซาโว2ไปครับ Surprise shot ครับ น่าจะโดนแน่ๆไม่ใช่น่าจะโดนแน่นอนครับ
アタック。
อิเปียงก้าจมไปนะ
Enemy battleship destroyed.
ปล่อยดักอีกครั้งครับอิเปียงก้านะ
Concentrate fire on the enemy warship.
โดนลูกเดียวนะไม่เป็นไรครับผม ยิงไปครับ เซปิสเจอเรานะ น่าจะยิงเราอยู่แล้วแหละ กันเซคันทำ main gun แน่นอน main gun ยิงมาด้วยครับ ไม่โดนนะ
Engine boost deactivated. Good show.
I need intelligence data.
เตรียมตอร์ปิโดท่าน3เลยครับ
Attention. Reporting the target position.
เจอนะ ปล่อยไปครับผม
Attention. Reporting the target position. Our team has taken the lead. That was a great battle.
アタック。
จมไปนะแลกกันครับผม
Enemy battleship sunk.
ん？勝ちました？自分の実力で勝てたのは良かったです。
ดูคลิปนี้จบแล้วเป็นไงบ้างครับ ฝากกดไลค์เพื่อเพิ่มมุมมองให้กับช่องของเรานะครับสนับสนุนพวกเราได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ วันนี้ขอตัวไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ